ครับก็สวัสดีมิตรรักหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนการเทียบคีย์กับแอปโทรศัพท์แอปหนึ่ง ชื่อว่าแอป Walkband นะครับ ใช้กับโทรศัพท์ Android นะถ้าใครมีโทรศัพท์ Android นะครับ ใช้ได้อย่างสบายเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ นะครับ Walkband นะครับ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ Walkband นะครับ รูปกีตาร์นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อโหลดเข้ามาแล้วนะครับ <laughs> ไปที่ Play Store แล้วก็ไปโหลด พิมพ์คำว่า Walkband W A L K แล้วก็เว้นวรรค B A N D Walkband นะครับ เข้าไป เมื่อเข้าไปแล้วก็จะเจอ นะครับ Multi-track Keyboard Drum Kit Guitar Bass Drum Machine นะครับ เราเลือก คีย์บอร์ดนะครับ เข้าไป ก็จะเป็นลักษณะ แนวนอน นะครับ เมื่อเห็นแล้วนะครับ ดูนะครับ แคนเราเนี่ย เราต้องเทียบ กับคีย์บอร์ดนะครับ เราลองกดเสียงลานะครับ เสียงลาแพ้ขวาลูกที่สี่นะครับ แพ้ขวาลูกที่หนึ่ง เสียงลา หาเสียงนี้ให้เจอครับ ไล่ครับ ตั้งแต่ C เห็นตัว C ไหมครับ C ห้า นี่ครับ ตัว A แสดงว่าคีย์นี้เป็น A minor นะครับ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่า เสียงโด ของเขาคือเสียงอะไรนะครับ แล้วก็ กดหาครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเจอ เสียง นะครับ เสียงโด เสียงโดคือเสียง C นะครับ เมื่อได้เสียง ที่กำหนดแล้ว เราก็สรุปได้ว่า แคนคีย์เนี้ยเป็นแคนคีย์ C นะครับ เล่นลายใหญ่ A minor นะ ถ้ากดลาปุ๊บ ก็จะเป็น A minor นะครับ แบบนี้นะครับ เสียงลา หรือจะเอาเสียงต่ำก็เลือกลงมาช่องขาวๆด้านบนนี้ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ส่วน ลายน้อยให้นับเป็น คอร์ดที่สองหรือโน้ตที่สองนั่นเอง อันนี้โดใช่ไหมครับ คอร์ดที่สองก็คือเรนั่นเอง C แล้วก็ แล้วก็ไป D เพราะฉะนั้นลายน้อยจะต้องเล่น D minor อ่า พอดีว่าสูตรขีดสูตรติดตัวก้อยไว้นะครับ มันก็เลยเพี้ยนเพี้ยนไป กลายเป็นเสียงฝาดไปนะครับ อ่า คราวนี้มาดูเต้าต่อไปเราจะ วัดอีกนะครับ ว่ามันเป็นเสียงอะไรนะครับ มาดูเต้านี้นะครับนะเต้านี้เป็นของ เอ่อช่างกิม ไม่ใช่สิ เต้านี้เป็นของช่างสังวานพิลึกหรือในนายสังวานช่างวาน แห่งหนองนมวัวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เสียงก็จะทุ้มเหมาะกับแคนวงสำหรับภาคกลางนะครับ แคนแคนเจ็ดเนี่ย มันจะดังคล้ายๆพวกคีย์บอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้น ไม้ที่ทำเนี่ยมันจะต้องหนานะ คราวนี้มาดูกันนะครับ กดตัวลา มันคือ D minor นะครับ เต้านี้จะเล่นลายใหญ่เป็น D minor นะครับ แล้วก็ มาดูเล่นลายน้อยเป็นอะไร เลโนโตเล อ่าเป็น G นะครับ นะ นี่นะครับเป็น G minor นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงโดมันคีย์อะไรนะครับ เราก็กดโด แสดงว่าแคนเต้านี้คีย์ F เวลาเล่น ลายใหญ่นะครับเวลาเล่นลายใหญ่ก็จะเป็น D minor เวลาเล่นลายน้อยก็จะเป็น G minor นะครับอย่างนี้ มาดูเต้าต่อไปเลยนะครับ ว่าคีย์อะไรเดี๋ยวเรามา ทดสอบกันนะครับ มาดูแคนแปดกันบ้างของอีสานกันบ้างนะครับนะแคนเต้านี้คีย์อะไรนะครับ ฟังนะครับ รั่วนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะอ่าคราวนี้ลองไล่ดูเสียงลานะครับนะเสียงลาอ่าแสดงว่าเป็นเสียง C minor นะครับ เวลาเล่นลายใหญ่เป็น C minor นะอ่าคราวนี้มาดูเอ่อลายน้อยก็ต้องกดตัวเลอ้าวเป็น F นะครับ คีย์ F แสดงว่าเป็น F minor โอเคครับ คราวนี้มาดูว่ามันเสียงโดคือเสียงอะไรนะครับ เราก็อ้าวมันไปตรงกับ E flat นะครับ ตัวดำตัวนี้ แสดงว่าแคนเต้านี้แคน E flat เล่นลายใหญ่ C minor นะครับ เล่นลายน้อย F minor นะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ